สวัสดีครับ ก็ มาพบกับผม SuperArte Station อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะเป็นคลิปบอกเล่าประสบการณ์นะครับ ในการปลดล็อกตัวละคร หก ดาวทั้งหมดของผมนะครับ ว่า มีตัวไหนรู้สึกว่าปลดแล้วคุ้มบ้าง มีตัวไหนรู้สึกว่าปลดแล้วรู้สึกแบบงงๆว่ากูปลดทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเพื่อเป็นประสบการณ์นะครับ ในอนาคตเผื่อเพื่อนๆอยากจะปลด หมายถึงว่าในกรณีที่ตู้มันวนมาให้เปิดอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าตัวละคร
次はどこに行くんだ？
อย่างเช่นจงลี่ที่แบบว่าตอนนี้ไม่มีให้เปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าจะปลดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
リーユへの名所を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。
อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกสุดเลยก็คือ ที่อยู่ในตู้ตอนนี้นะครับ ก็คือพี่จง ของเรานะครับอ่ะกลุ่มดาวนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าตั้งแต่ใช้มาอย่างเงี้ยครับ ถามว่าปลดหกดาวกับ ไม่ปลดดาวเลยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็คือมันแตกต่างมากนะครับ แตกต่างกันจนถึงขั้นแบบเหมือนเป็นคนละตัวกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยในความคิดของผมนะ เพราะว่าถ้าปลดหกดาวเนี่ยหนึ่งเลยก็คือโล่มันเนี่ยจะฮิวได้นะครับ อ่ะแล้วก็ เล่นในโหมด co-op อย่างเงี้ยหรือว่าเล่นกับเพื่อนๆเงี้ยก็จะเป็น support ที่ค่อนข้างที่จะเป็น full support มากขึ้นก็คือ สามารถเปิดเกาะให้เพื่อนได้นะครับสำหรับคนที่อาจจะงบไม่ถึงปลดหกดาวอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะปลดในความคิดของผมนะจุดที่ที่คุ้มสุดในการปลดก็คือถ้าไม่มีงบไม่มากก็คือสองดาว นะครับสองดาวเนี่ยก็คือจะจะค่อนข้างที่จะแตกต่างและหนึ่งก็คือเราเปิดได้สองเสาใช่ไหมมันจะทำให้เก็บอนุธาตุได้ง่ายมากขึ้นนะครับจากปกติที่เก็บยากนะมันก็จะมีโอกาสที่จะเก็บอนุธาตุได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดาวที่สองเนี่ยมันก็จะทำให้เปิดเกาะให้กับตัวเราตอนที่ใช้อันติแล้วก็เพื่อนๆเราด้วยเนี่ยตรงนี้มันทำให้แบบมันต่างจาก ศูนย์ศูนย์ดาวเยอะค่อนข้างพอสมควรครับแล้วถามว่าถัดมาปลดสี่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะหมายถึงว่าตัว range อะไรอย่างเงี้ยมันก็ หรือว่าความยาวอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆมันก็ยังไม่ค่อยสร้างความต่างมาก นะครับ จะมาต่างอีกทีนึงเลยก็คือปลดหกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่ปลดดาวคุ้มที่สุดของจงลี่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นสองดาวนะครับก็คือ ต้องใช้งบถ้าดวงสวยๆ งบแบบฟูลเลยก็คือดวงสวยๆก็คือประมาณว่า หมื่นกว่าบาทถ้าสวยสุดๆนะ หมื่นกว่าบาทแต่ว่าถ้าดวงดีก็ไม่ถึงหมื่นเนาะประมาณแบบว่า อาจจะ หกพัน เออประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน อะไรอย่างนี้เนาะ หกพัน เจ็ดพัน อะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วแต่ดวงนะครับ อืมอันนี้ก็คือสำหรับจงลี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยละกันเนาะ ว่ามันต่างกันยังไง สำหรับจงลี่เนี่ยก็อย่างที่ที่ เพื่อนๆรู้นะครับว่าเวลาเราแบบว่าเปิดเกาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถฮีลได้ด้วยเนาะ มันก็จะทำให้ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะทำให้แบบมันเป็นเหมือนกึ่งแท้งกึ่งที่มีฮีลอะถามว่าฮีลเก่งไหมมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับถ้าเกาะแตกมันก็ ก็แบบก็ไม่ก็ฮีลมันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลองดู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  อ่ะ เอามันไม่ฮิวเพราะว่าเลือดเต็มอยู่แล้วครับ เลือดไม่ลดเออ เออ เนี่ยครับก็เปิดเกาะยืนแทงได้ก็แบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เฮียเราก็ตอนนี้ก็มีดราม่าเฮียอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรอ่ะเลือดลดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดเกาะใหม่เนาะ อ่ะ เรามันฮีลเนี่ยครับมันก็ มันก็จะฮีลค่อนข้างที่แบบว่าโอเคระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ อืมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะมันก็แบบมีจำกัดของมันอยู่โอเคพลังเต็ม เนาะ เนาะก็จะประมาณนี้นะครับอืมอันนี้ก็คือตัวละครตัวแรกนะครับที่ปลดหกดาวของผม ไม่ใช่ตัวแรกสิเป็นหนึ่งในตัวละครที่ปลดหกดาวอ่ะ มาดูตัวที่สองนะครับคือพี่ชายของผมนะครับที่ปลดหกดาวเนาะ ตัวนี้เป็นค่อนข้างจะเสียดายเพราะว่าปลดหกดาวมาแล้วเนี่ย ability ดาวที่หกเนี่ยไม่ได้ใช้ก็คือใช้น้อยมากนะครับเพราะอะไรคือ ability ของดาวขั้นที่หกของพี่ชายเนี่ยมันจะทำให้ cooldown ตอนเปลี่ยนอาวุธเนี่ยหายไปหลังจากเราใช้ ulti นะครับถามว่าทำไมถึงไม่ได้ใช้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามอนมันตายไปหมดแล้ว นะครับด้วยความที่แบบพี่ชายเราเป็น ดี พี เอส ใช่ไหม เออแล้วมอนมันตายไปหมดแล้วอ่ะมันแบบเราจะเปลี่ยนอาวุธเพื่อไม่มี cooldown ทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกแบบกูไม่น่าเลยดาวสุดท้ายไม่ได้ใช้นะครับสำหรับ จุดที่ทำให้พี่ชาย peak ที่สุด นะครับน่าจะอยู่จุดดาวที่สี่ เนาะเพราะดาวที่สี่เนี่ยมันจะทำให้เกิดแบบดับ เอ่อ ดี พี เอส ต่อเนื่อง ขึ้นค่อนข้างพอสมควร นะครับ มันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าดาวที่สี่ของพี่ชายเนี่ยมันมันมีผลยังไงบ้าง ปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรายิงธนูอย่างเงี้ยครับ ไปโดนมอนใช่ไหมมันจะติดมามันติดเครื่องหมายอย่างงี้ใช่ไหมครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวเครื่องหมายก็จะทำ damage เองเดี๋ยวดูนะอ่ะอันเนี้ยก็คือเป็น ability ของดาวที่สี่ก็คือมันจะทำให้ มันเหมือนเป็น damage เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวมันก็จะมี damage อ่ะเห็นไหมมันก็จะมี damage เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือคือเป็น ability ของดาวที่สี่ของพี่ชาย เนาะ ประมาณนั้นก็จะแบบเนี่ยมันก็จะเกิด damage แล้วมันก็จะแล้วมันจะดีตรงที่ว่ามอนก็จะติดสถานะเปียกอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันจะทำให้ เรียกได้ว่า combo กับธาตุอื่นได้ง่ายอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็คือเป็นดาวที่สี่ของพี่ชาย นะครับตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่จะทำให้พี่ชายเนี่ยเก่งที่สุดนะครับ สำหรับดาวที่หกเดี๋ยวจะไปลองกับมอนแป๊บนึงนะ ตรงไหนได้วะ อืมหาที่ตีมอนแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วกัน ดาวที่หกของพี่ชายเนี่ยมันจะทำให้เอ่อ cooldown ในตอนเปลี่ยนอาวุธเนี่ยมันหายไปนะครับซึ่งถามว่ามันดีไหมมันดีแหละแต่ว่า ถ้าปลดหกดาวแล้ว damage เราสูงมากแล้วอ่ะมันจะมันก็คือแทบไม่ได้ใช้เลยอะครับเพราะมอนมันตายไปแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องรอให้รอ cooldown ให้มันหมดอะไรขนาดนั้นเนาะ เออ อ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้คือผมเปลี่ยนอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวปกติเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนกลับมันจะมี cooldown ใช่ไหมแต่เพื่อนๆลองสังเกตตรง cooldown นะครับอันนี้ผมจะใช้ท่าไม้ตายก่อนหนึ่งครั้งเนาะ เงื่อนไขมันก็คือการใช้ท่าไม้ตาย ประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวผมจะ เราก็จะสามารถใช้แบบการโจมตีระยะประชิดไปได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวจะรอให้จนถึงมอนจะตายแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะตายแล้วเห็นปะ อ่ะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอาวุธกลับดูนะครับ อ่ะโอเคเห็นไหมครับมันไม่มี cooldown เลย นะครับเนี่ยมันก็เลยแบบ ไม่เป็นประโยชน์เพราะว่า มอนมันตายไปแล้วอะแล้วต่อให้เปลี่ยนอาวุธกลับเพื่อที่จะเปลี่ยนอาวุธ เป็นระยะประชิดอีกรอบนึงแบบไม่มี cooldown เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นเพราะว่ามอนมันตายไปแล้วไม่มีอะไรให้ตีแล้ว เออมันมีอะไรให้ตีแล้วนั่นเองมันก็เลยกลายเป็นประมาณว่า ปลดหกดาวทำไม นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นพี่ชายเนี่ย จุดคุ้มที่สุดที่ทำให้พี่ชายเก่งที่สุดเลยนะ เออก็คือสี่ดาวนะครับมันจะทำให้พี่ชายเกิดอรรถประโยชน์มากที่สุดของเรานะครับอันนี้ในความคิดเห็นของผมเนาะ ส่วนดาวที่ห้าเนี่ยมันเป็นท่าไม้ตาย เนาะมันก็ดีแหละแต่ว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นมันไม่จำเป็นต้องเสียเงินเพิ่มอีก เกือบเกือบ หกพัน บาทเพื่อที่จะต้องเอาดาวนี้แล้วมันไม่ได้ทำให้เกิดความเก่งอะไรเบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะนั้นเนี่ย พี่ชายเนี่ยก็สี่ดาวพอนะครับ อ่ะต่อมา ก็เป็น ข้ามมาที่พี่เวนติอันนี้ก็จะเป็นหกดาว อันนี้เวนติขอสรุปสั้นๆเลยนะครับเป็นตัวละครที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเก่งแล้วมันก็แบบว่ามีความอรรถประโยชน์มากๆเพราะนั้นเนี่ย ปลดหกดาวมาก็คือเก่งโคตรๆนะครับเพราะว่าจะถูกทำให้ ลดความต้านทานลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็เวลาลมเราเปลี่ยนธาตุเนี่ยความต้านทานธาตุนั้นเนี่ยก็จะลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะสามารถ combo กับได้หลายธาตุมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวนติ ปลดหกดาวก็คือคุ้มนะครับยังไงก็คุ้มเนาะ อืม ต่อมานะครับ พี่ฉีของเรานะครับ เอ่อถามว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ recommend ว่าปลดหกดาวนะครับ เพราะถ้ามีงบประมาณเนาะเออแต่ว่าเป็นตัวละครสาย heal ที่แบบเป็นห้าดาว แบบเป็น top healer มากๆนะครับหกดาวให้อะไรกับคุณนะครับก็คือจะสามารถชุบชีวิตเพื่อนทั้งตี้ได้นะครับอันนี้คือโหดมาก เนาะเออโรยฟื้นตัวละครฟื้นอ่า เอช พี ให้กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วแล้วเวลาเรากด ulti ใช่ไหมครับ มันก็ จะติดสถานะที่แบบ heal ให้ monster อยู่แล้วอะเพราะนั้นเนี่ยเลือดเพื่อนเราจะเต็มภายในพริบตา แบบเต็มยกตี้เลย อันนี้อยากใช้อยากทดลองใช้ให้ดูแต่แบบ ต้องไปนั่งทำให้มอนตายก่อนอะเดี๋ยวลองใช้ให้ดูแล้วกัน สักครู่นึงนะครับ ตั้งค่าทีมแป๊บ โอเค จัดทีม อ่ะเอาน้องเบนเน็ตออกไปก่อน ติ้ง
何のご用？
เราไปหาที่ที่เราทำให้ สู่ขิตกันได้ง่ายๆ ไม่มีที่ไหนเหมาะไปกว่าที่นี่แล้วครับ กองทัพโกเลมของเรา เราจะไปฆ่าตัวตายกัน อุ๊ยผีเสื้อ ผีเสื้อ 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 ขอยัดข้ามไปก่อน เราจะไปหากองทัพโกเลมกัน เราวิ่งหากองทัพโกเลมกันนะครับ เพื่อทดสอบพลังของพี่ฉีของเรา เอ้าโกเลมมันอยู่ไหนวะอยู่เกาะไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โกเลมอยู่เกาะไหนอะอันนั้นเกาะ เกาะไหนวะ โกเลมอยู่เกาะไหน เกาะนู้นเหรอ เอ้ากูวาร์ปอะไรของมึงอะเพีย ขออนุญาตเก็บแร่แป๊บนะครับ ไหนๆก็ผ่านมา โกเลมอยู่เกาะไหนวะ หาเกาะโกเลมไม่เจอ อยู่เกาะนู้นปะ ไปไงอะ เดี๋ยวนะ เดินผิดด้าน อ่ะโอเค เกาะโกเลม ก็ชีชีนะครับ มันก็เป็นตัว heal ที่แบบ ควรปั้นแบบถ้ามีก็ควรแบบอัดให้น้องเต็มอ่ะ เพราะว่ามันเป็นตัว heal ที่ดีมาก ที่สุดในเกมแล้วตอนเนี้ยก็คือ heal ไว ในระหว่าง heal มันก็ทำ damage ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เราจะมาปลุกโกเลม ตื่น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  มาพ่อมาแล้ว มามามา เราจะมาฆ่าตัวตายกันนะครับ เรายืนนิ่งๆ มาเลย ปึ้งชั่ว เอื้อตายแล้วหนึ่งนะครับ ตัวที่สองออกมาเป็นเหยื่อต่อ คิวมีเอื้อ เอื้อ เอื้อ สองตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวที่สาม ปับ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 เลือดลดเอื้อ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  อ่ะโอเคเรามาอยู่ที่ฉี
言い訳の余地もない。
สรุปพี่ฉีตายเราจะล่อนมานะครับเดี๋ยวดูนะครับสังเกตคนในตี้ดี เอาเอาก็ผิดก็ผิดก็ผิดไม่ เอา fail fail กดผิดโอ้ยเซ็งเอาใหม่นะครับไม่เป็นไรครับ เราจะไปใหม่แล้วทำไมมาเกิดที่นี่ล่ะ โอ้ รู้ดีรู้ดี เอาใหม่เดี๋ยวเราให้พี่ฉี่เลือดเต็มก่อนเนี่ยครับ ดูจำนวนการฮิวของพี่ฉี่นะครับฮิวค่อนข้างแรงนะครับผม ก็คือฮิวครั้งละ ห้าพัน เนาะ การกด skill E จริงๆมันบิวให้แรงกว่านี้ได้อีกแหละแต่ว่าผมแบบไม่ได้ปั้นแล้วเพราะว่าให้มันมาเต็มที่เลเวลแปดสิบพอเพราะรู้สึกว่า ปั้นต่อไปมันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเอาทรัพยากรไปลงอย่างอื่นดีกว่า อะไรแบบนี้เป็นต้นก็เลย ไม่ได้ทำพี่ฉี่แล้วทิ้งไว้ที่แปดสิบ เนาะเพราะรู้สึกว่ามันเต็มที่มันหมายถึงว่ามันไม่จำเป็นต้องแรงกว่านี้แล้วอะเออ มันเอาทรัพยากรไปลงกับตัวอื่นดีกว่านะครับ เอาใหม่ ต้องมานั่งฆ่าตัวตายใหม่อีก กดไม่ทันทำเมื่อกี้เกิด ความผิดพลาด จะกด skill Q ดันไปกดดวนตัวเลข งงไปดิ อ่ะตายไปซะ เอายิงไงให้ไม่โดนอ่ะ
少し疲れた。
มาเอาให้ตายเอาให้ตาย เอา ตีก็ไม่โดนเอายิงไม่โดนอีก
バカな。せっかく手に入れたのに。
เอายิงให้โดนดิโอ มีปัญญาฆ่าปะเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ตายได้ อ่ะเอาว่ายน้ำไปอีกเอา
言い訳の余地もない。
เอา เอา ไม่มีอันติ พีค พีค ขออนุญาต ขออนุญาตสะสมอันติ อ่า เพีย นะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง ไม่ แล้วอันติเมื่อไหร่จะเต็มเนี่ย โอ้ย ผมก็ไม่ได้ดูนะครับ โอ้ยเสียเวลาเลยเนี่ยร้านติขึ้นช้ามาก เนี่ยดูดิฉีฉีแบบปกติแบบอึดมากอะ แต่ถ้าเปิด skill E heal ไปด้วยตีไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่า แต่ตายยากมากๆเลยครับ ถ้าแบบไม่ได้เจอแบบความโหดจริงๆ เล่นคู่กับ Sacrificial Sword เงี้ยครับ ก็จะทำให้แบบน้องฉีของเราแบบทวีความโหด ขึ้นไปอีก โอ้ยไหนอนุธาตุจะเต็ม ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ว่าไม่มีอันติ เนี่ยต้องสะสมอนุธาตุไปเอง ซึ่ง ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควร กระเด็นไปเรื่อย ไปนะครับ สะสมเนี่ย จริงๆตัวฉีฉีเป็นตัวละครที่ค่อนข้างอึดอยู่แล้วนะครับ คือแบบโดนพี่โคเลมลุมยังไงก็ไม่ตาย เพราะว่าด้วยความมี skill E แล้วก็บวกกับใช้ Sacrificial Sword ที่แบบมัน reset cooldown อะครับ ในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ skill เนาะมันก็ทำให้เรา heal ได้อย่างเอาเอาจะตายจะตาย ทำให้เราแบบ heal ได้อย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นผมคิดว่าดาบที่เหมาะที่สุดสำหรับฉีก็คือเป็น Sacrificial Sword นะครับ อันติใกล้เต็มแล้วครับ รออีกนิดนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายอีกแล้ว รอฮิววิ่งหนี นะครับ เวลาเราจะตายเราก็วิ่งหนีถ่วงเวลาก็ได้ครับ เปิด skill E ไปอย่างเงี้ย
もっと早く。
อ่าเนี่ย skill reset อีกแล้วครับ แต่ว่าต้องวิ่งเข้าไปทำ damage เนาะ เพราะว่าเงินจะไม่ได้อนุธาตุ โอ้ยรำคาญจริง
そんな。
เนี่ยถ้ายิ่งได้โล่ของอ่ะเต็มแล้วนะครับ เต็มตัว รอมันหมุนเซตก่อน อ่า สังเกตดูเพื่อนในตี้จะฟื้นแล้ว โอเค อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ ฟื้นหมดแล้ว เออเนี่ย แล้วตัวมันก็จะติดแบบ พวกเป้าฮิวไปด้วยอะไรเงี้ย ตัวละครเราก็จะแบบว่าเลือดเต็มเร็วมากนะครับ โอ้ย โกเลม ขออนุญาตจัดการ เอาพี่ชายจะตาย เอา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  เปิดโล่ดิ มันกลัวเฟ้ย นี่ครับ ฮิวไปฮิวตีไปฮิวไปตีไปฮิวไป โอเค มาเจอ เอา โอ้ยรำคาญ มาดิ อย่าให้พี่ต้องโมโห นะครับ ก็ตามนั้น ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ฉีฉีก็ เนี่ยครับ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ปลดหกดาวแล้วคุ้มนะครับ แต่สำหรับเพื่อนที่ อาจจะมีงบไม่ถึงหกดาวอย่างเงี้ยครับ ก็ เออ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนเนาะ ก็ไม่ คือถ้ามีฉีฉีเฉยๆอะครับ ก็ อ่ะ ก็ปลดหนึ่งดาวพอ มันก็จะทำให้ ถ้าสมมติว่าไม่มีงบเลยนะครับ แนะนำว่าปลดแค่ดาวเดียว นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ฉีฉีเก่งขึ้นมาเยอะมาก เพราะว่ามันจะทำให้สะสมพลังงานธาตุได้เร็วขึ้น นะครับ สำหรับอาวุธที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธเนี้ย เนาะ Sacrificial Sword เนี่ย ก็คือเหมาะสมมากที่สุด เพราะว่าหนึ่งมันเพิ่มทำให้อันติของฉีฉีเนี่ยเร็วขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้รีเซ็ตทำให้เราฮิลได้บ่อยมากขึ้น อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนกลุ่มดาวอย่างที่บอกว่า เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ปลดหกดาวมาแล้วเนี่ยรู้สึกไม่เสียใจนะครับ อ่า โอเค แล้วไปตัวถัดไปเลย ตัวไปที่ผมปลดหกดาวก็คือน้องคลี นะครับ น้องคลีปลดหกดาว ซึ่ง เป็นอีกตัวที่ผมรู้สึกว่าไม่น่าปลดดาว <laughs> นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้อวย เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ ถามว่าคลีเนี่ยมันก็เป็น ดี พี เอส ที่ดีแหละ เนาะเป็น ดี พี เอส ที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องปลดถึงหกดาว นะครับปลดหกดาวเนี่ย มันเหมือนกับว่าจะทำให้โบนัสธาตุไฟเพิ่มขึ้นสิบใช่ไหมมันก็แบบเป็น combo กับตัวธาตุไฟอื่น ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยได้หยิบคลีมาใช้ด้วยเพราะว่ารู้สึกว่า มันโจมตีช้าคลีอ่ะมันลีลา เออ มันลีลา เนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นน้องคลีออกมา ก็เลยเนี่ย ก็เลยทิ้งน้องคลีไว้ที่ ที่จริงๆตำแหน่งน้องคลีเนี่ยก็คือเป็น ดี พี เอส ถูกไหมครับ แต่ว่าผมอะไม่ได้ปั้นต่อแล้ว ไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้มันเป็นเลเวลเก้าสิบ เพราะว่ารู้สึกว่ามันโจมตีช้า เพราะมันจะโยนระเบิด แล้วก็แบบโอ้ลีลา อะไรอย่างเงี้ยครับ สู้แบบ ก็คือถ้าเทียบกับ ดี พี เอส อย่างชายแล้วเนี่ย ก็คือ ชายแบบทำ damage ได้เร็วกว่าเยอะมากนะครับ เยอะกว่าแบบหลายคุ้มเลยอะ เออ แล้วน้องคีแบบจุดเด่นของของคีก็คือการชาร์จตีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เออ แล้วมันก็คือแบบมันช้า แล้วหลบอะไรก็ช้าเนี่ย มันเป็นตัวละครที่แบบ เออ ไม่ไม่ต้องทำดาวในความคิดผมนะ เออ ก็คือแบบ เอามาไว้สวยๆหนึ่งตัว อาจจะปลดดาวแค่ เดี๋ยวนะ เออ ปลดแค่แบบดาวเดียวก็พอแล้วอะ อืม ปลดดาวเดียวก็คือก็ damage เพิ่มขึ้นเยอะแหละอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าปลดหกนะครับ เปลืองเงินมากนะครับ ไม่น่าปลดเลย มันเพราะมันโจมตีช้านะครับ ไม่ค่อยชอบนะครับ ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ รู้สึกเสียใจที่ปลดหกดาว <laughs> นะครับ เอ่อถัดมาก็เป็นพี่จีนนะครับ ปลดหกดาวนะครับ จีนหกดาวเนี่ย ก็เป็นตัวละครที่ จริงๆแล้วถามว่าผมตั้งใจจะปลดจีนหกดาวไหม เปล่าครับ มันหลุด rate จนมันครบหกดาวครับ เศร้าปะ เออ ก็คือแบบว่าถ้าถ้าทำความคิดเห็นของผมนะ ถ้าอยากจะปลดดาวจีนนะ ก็คือในในอนาคตถ้ามีตู้เพิ่ม rate จีนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เนาะก็คือ ปลดถึงประมาณ ไม่ต้องปลดก็ได้อะไม่ค่อยจำเป็นอะ เออ อ่ะปลดสองปลดสองอันเนี้ยปลดสองน่าจะคุ้มสุด ตัวละครทั้งทีมได้รับความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ อันเนี้ยโหด อันนี้โหด People Aegis นะครับปลดสองดาวถึงโหดนะครับ มันถึงขั้นหกไม่จำเป็น นะครับ อันนี้จีนผมก็ไม่ได้ไม่ได้ปั้นมากเท่าไหร่ เอามาเป็นตัว heal แบบเวลาลง Abyss อะไรอย่างเงี้ยที่จำเป็นในบางชั้นอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ไม่ได้ปั้นจนสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะส่วนตัวละคร เอออย่างเคอร์ฉิงเนี่ยคือผมก็ยังไม่ได้ปลดได้แค่ดาวเดียวนะครับ ก็เลยยังไม่มีคอมเมนต์อะไร โมนาเองก็เพิ่งสองดาว ก็เลยยังไม่มีคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำว่าถ้าปลดปลดหกได้คือปลดหกก็คือดีลุกนะครับ ดีลุกเนี่ยจริงๆผมอยากปลดหกนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยหลุดมันหลุด rate ไม่ค่อยได้ดีลุกเนาะมันได้แบบมันได้เป็นจีนแทนไง ก็เลยแบบว่าเซ็ง ดีลุกปลดหกเนี่ยก็คือโหดโหดมากๆ แต่ผมยังงงๆกับ ability ที่หกของดีลุกอยู่ยังไม่เคยใช้งานจริง นะครับ แต่ว่าคิดว่ามันต้องมันแบบมันเพิ่ม damage เยอะอะด้วยตัวมันเองแบบ มันเป็น ดี พี เอส ด้วยนะครับ แล้วก็แบบสามารถ sup คนอื่นได้ด้วย มันเลยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าปลดหกดาวได้เนี่ยก็แนะนำว่าปลดหกไปเลย ก็คือคุ้มในอนาคตถ้ามีตู้เพิ่ม rate ดีลุกมาก็คือแนะนำตัวนี้นะครับ อืม อ่ะโอเค นะครับ เดี๋ยวก็มาสรุปภาพรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผมแนะนำว่าคนถ้าสมมติว่าอยากปลดหกตัวไหนเนี่ยปลดตัวไหนบ้างนะครับ แนะนำเลยตัวแรกที่ปลดหกเลยก็คือเวนติ คุ้มแน่ๆนะครับเวนติปลดหกดาวโคตรคุ้มนะครับสองก็คือชีชีปลดหกดาวโคตรคุ้มนะครับ สามารถชุบเพื่อนทางตีได้นะครับ ดีลุกปลดหก damage แรงโคตรโคตรอันนี้ก็คือเก่งโคตรโคตรแนะนำปลดหกดาวนะครับ ส่วนตัวอื่น โมนาผมยังไม่มีคอมเมนต์นะครับ จีนก็ปลดสองพอนะครับปลดสองดาว ถ้ามีงบนะครับปลดสองดาวพอ คลีไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลดดาวเลยเล่นได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนชายนะครับปลดสี่ถ้ามีงบนะครับ ถ้ามีงบนะปลดสี่ถึงจะเก่งที่สุดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ขอจบคลิปแนะนำประสบการณ์การปลดดาวตัวละครแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้ามีใครอยากได้ข้อมูลด้านไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ เพื่อที่จะเวลามีอัพคลิปใหม่อะไรเงี้ย ก็จะได้ติดตามได้อย่างทันท่วงทีนะครับผม โอเคสำหรับตัวละครสี่ดาวเดี๋ยวค่อยทำแยกต่างหากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเนาะโอเคเรามาเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ